ช่วงอายุ หกสิบ เดือน พัฒนาการด้านการเข้าใจภาษา ทักษะ นับก้อนไม้ห้าก้อน รู้จำนวนเท่ากับห้า อุปกรณ์ ก้อนไม้แปดก้อน และกระดาษหนึ่งแผ่น วิธีประเมินเฝ้าระวัง โดยพ่อแม่ผู้ปกครอง เจ้าหน้าที่ ครู และผู้ดูแลเด็ก วางก้อนไม้แปดก้อนไว้บนโต๊ะข้างหน้าเด็ก วางกระดาษหนึ่งแผ่นไว้ข้างก้อนไม้ บอกเด็กว่า หยิบก้อนไม้ห้าก้อนวางบนกระดาษ เมื่อเด็กทำเสร็จ ถามเด็กว่า บนกระดาษมีก้อนไม้กี่ก้อน
เอาก้อนไม้ห้าก้อนวางบนกระดาษค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
บนกระดาษมีก้อนไม้กี่ก้อนคะ
ห้าก้อนค่ะ
เก่งมากค่ะ
ผ่าน เด็กวางก้อนไม้ห้าก้อน และบอกจำนวนถูกต้องโดยไม่ต้องนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซ้ำ ถ้าเด็กทำไม่ผ่านในครั้งแรกให้โอกาสทำอีกหนึ่งครั้ง
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
บนกระดาษมีก้อนไม้กี่ก้อนคะ
ห้าก้อนค่ะ
เก่งมากค่ะ
พัฒนาการด้านการใช้ภาษา ทักษะ อ่านออกเสียงพยัญชนะได้ถูกต้องห้าตัว ดังนี้ กอไก่ งองู ดอเด็ก นอหนู ยอยักษ์ อุปกรณ์ แผ่นพยัญชนะ กอไก่ งองู ดอเด็ก นอหนู ยอยักษ์ แผ่นละตัว วิธีประเมินเฝ้าระวัง โดยพ่อแม่ผู้ปกครอง เจ้าหน้าที่ ครู และผู้ดูแลเด็ก วางแผ่นพยัญชนะทีละหนึ่งแผ่น ชี้และถามเด็กว่านี่ตัวอะไร ให้เด็กอ่านตามลำดับ กอไก่ งองู ดอเด็ก นอหนู ยอยักษ์
สวัสดีค่ะน้องชีต้า
สวัสดีค่ะคุณครู
เดี๋ยววันนี้เราจะมาประเมินอ่านออกเสียงพยัญชนะกันนะคะ
ค่ะ
อ่า เริ่มเลยนะคะ นี่ตัวอะไรคะ
กอไก่ค่ะ
นี่ตัวอะไรคะ
งองูค่ะ
นี่ตัวอะไรคะ
ดอเด็กค่ะ
นี่ตัวอะไรคะ
นอหนูค่ะ
นี่ตัวอะไรคะ
ยอยักษ์ค่ะ
เก่งมากค่ะ
ผ่าน เด็กอ่านออกเสียงพยัญชนะได้ถูกต้องทั้งห้าตัว เช่น ตัวกอ เด็กอ่านได้ว่ากอ หรือกอไก่ ถ้าเด็กทำไม่ได้ในครั้งแรก ให้โอกาสทำอีกหนึ่งครั้ง เฉพาะพยัญชนะตัวนั้น ไม่ต้องอ่านซ้ำทั้งห้าตัว
นี่ตัวอะไรคะ
คอควายค่ะ
เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ตัวอะไรคะ
ดอเด็กค่ะ
หมายเหตุ หากมีการออกเสียงตามภาษาท้องถิ่นที่แตกต่างจากภาษากลาง ให้ถือว่าผ่าน พัฒนาการด้านการใช้ภาษา ทักษะ รู้จักพูดอย่างมีเหตุผล วิธีประเมินเฝ้าระวัง โดยพ่อแม่ผู้ปกครอง เจ้าหน้าที่ ครู และผู้ดูแลเด็ก หนึ่ง ถามพ่อแม่ผู้ปกครอง ครู และผู้ดูแลเด็ก ว่าเด็กมีการพูดอย่างมีเหตุผล ด้วยการใช้คำว่าทำไม ในการถาม เช่น ทำไมต้องกินข้าว ทำไมต้องนอน สอง ถามคำถามสามข้อ และให้เด็กตอบทีละข้อ ดังนี้ ทำไมหนูต้องล้างมือ ทำไมหนูต้องกินผัก เวลาเล่นเสร็จ ทำไมหนูต้องเก็บของเล่น
สวัสดีค่ะคุณน้า
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะน้องชีต้า
สวัสดีค่ะครู
ค่ะ คุณน้าคะ น้องชีต้าพูดอย่างมีเหตุผล ด้วยคำว่าทำไมในการถาม เช่น ทำไมต้องกินข้าว ทำไมต้องนอนบ้างไหมคะ
ค่ะน้องใช้คำถามแบบเนี้ยบ่อยๆค่ะคือน้องจะถามว่าทำไมน้องต้องแปรงฟันทำไมต้องทานผักทานผักแล้วมีประโยชน์อะไรค่ะ
อืมค่ะเดี๋ยวคุณครูถามน้องชีต้ามั่งนะคะ ทำไมหนูต้องล้างมือคะ
มือสกปรกและมีเชื้อโรคค่ะ
อืม แล้วทำไมหนูต้องกินผักคะ
ผักมีประโยชน์มีวิตามินค่ะ
อือหือเก่งมากเลยค่ะ แล้วเวลาเล่นของเล่นเสร็จ ทำไมหนูต้องเก็บของเล่นคะ
ของเล่นมันกระจายทำให้รกค่ะ
ผ่าน เด็กทำได้ทั้งข้อหนึ่งและสอง หนึ่ง พ่อแม่ผู้ปกครอง ครู และผู้ดูแลเด็ก ตอบว่า เด็กมีการใช้คำว่าทำไม ในการตั้งคำถาม เช่น ทำไมต้องกินข้าว ทำไมหนูต้องนอน สอง เด็กตอบได้อย่างมีเหตุผล อย่างน้อยหนึ่งในสามข้อ เช่น มือสกปรก ต้องล้างมือก่อนกินข้าว กินผักทำให้เด็กร่างกายแข็งแรง ถ้ามีคำว่าเพราะนำหน้า ถือว่าดีมาก ถูกต้องตามหลักการใช้ภาษาไทย